ผู้ที่เจริญแล้วจะไม่อวดสิ่งนี้กับใคร ข้อหนึ่ง ไม่อวดว่าตัวเองมั่งมี คนรวยจริงไม่ต้องวิ่งวุ่นเพื่อไปอวดว่าตัวเองมี คนเรารวยได้ก็หมดตัวได้ ข้อสองไม่อวดว่าผลงานดี งานดีไม่ต้องอวด เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเห็นและชื่นชมเอง และอย่าพยายามอยู่เหนือคนอื่นและทำให้เขาดูต่ำลง ข้อสาม ไม่อวดว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ชีวิตมีขึ้นมีลง อย่าหลงระเริงเมื่อตัวเองประสบความสำเร็จ ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องถ่อมตน ถึงจะมีคนรักคนชอบ ข้อสี่ ไม่คิดอวดดี คนหยิ่งทะนง ไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้ หลายคนเหลวแล เราควรจะอ่อนน้อมถ่อมตน ข้อห้า ไม่อวดในเรื่องที่ไม่ควรบอกใคร คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ คุยกันถูกคอไม่ได้แปลว่าเป็นมิตร อย่าเที่ยวพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง ข้อหก ไม่อวดว่าฉลาดกว่าใคร คนฉลาดจริงจะไม่คุยโว จะเน้นฟังมากกว่าพูด ข้อเจ็ด ไม่อวดว่าเก่งเหนือใคร เหนือฟ้ายังมีฟ้า คนเก่งกว่าเรายังมีมากมาย อวดเก่งกันไปชีวิตจะไม่พัฒนา และไม่มีใครอยากคบด้วย ข้อแปด ไม่อวดว่าตัวเองมีความสุข คนที่มีความสุขไม่จำเป็นต้องอวดใคร ว่าชีวิตอยู่ดีมีความสุข มีชีวิตที่เพอร์เฟกต์ ข้อเก้า ไม่อวดว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถ ถ้าไม่รู้จริง อย่าบอกว่ารู้เพื่อให้ดูเท่ เพราะสุดท้ายจะกลายเป็นคนโง่ที่ไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้ ข้อสิบ ไม่อวดว่าตัวเองเด่นกว่าใคร การที่รู้สึกว่าตัวเองเก่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก แต่จงจำไว้ว่าไม่มีใครอยากด้อยกว่าใคร จงทำให้เขารู้สึกว่าเขาเท่าเทียมกับเรา ไม่ใช่ไปยกตนข่มท่าน ฝากไว้ให้คิดครับ